สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องไปทาง Facebook ทวีชัยชัยทวีและแฟนเพจทวีชัยด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาตามงานนะครับ หลังจากที่ได้ทำการหว่านข้าวได้2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็จะมาดูความคืบหน้านะครับ ตอนนี้กำลังเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ ต้นข้าวกำลังแทงยอดนะครับ เพราะว่าช่วง2 อาทิตย์ที่ทำการหว่านนะครับ จะอยู่ในสภาวะติดแล้งนะครับ ฝนเพิ่งมาเมื่อตอน 2-3 วันก่อนนี่เองนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามต่อไปนะครับ ว่ามันจะเกิดมากหรือเกิดน้อยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะครับ ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ของเรานะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมได้นำเรียนกับพี่น้องแล้วว่า แปลงผืนนี้นะครับ เราจะทำเป็นโคกหนองนานะครับ แต่ปีนี้ก็จะทำการหว่านข้าวทั้งหมดนะครับ ทั้ง15 ไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูแปลงนี้นิดหนึ่งนะครับ ห้องนี้ประมาณ3 ไร่นะครับ จะทำการหว่านก่อนนะครับ ประสบกับฝนตกใส่พอดีนะครับ ตอนที่หว่าน งอกดีนะครับ ส่วนที่เหลือก็นี่นะครับ อายุได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ติดแล้งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ยามเย็นๆค่อนข้างจะสดชื่นนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ นี่เป็นปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะครับ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวก็ เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ในส่วนของตัวปราสาท เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวได้ตามกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงบริเวณจุดสระน้ำนะครับ แห้งกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากฝนตกไม่แรงนะครับ กระปิดกระปอยลงมานะครับ ท้องฟ้าวันนี้ปลอดโปร่งนะครับ ปราศจากฝนแน่นอนนะครับ ตามที่ผมเดาๆไว้นะครับ เดี๋ยวก่อนจบคลิปนะครับ ผมขอเคลียร์ประเด็นนิดนึงนะครับ ตรงที่มีพี่ที่ทำงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ เข้ามาถามว่าผมเป็นคนบุรีรัมย์เลยใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ผมเป็นคนศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าผมมาเป็นเขยที่นี่นะครับ เป็นเขยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตามนี้นะครับ บ้านเกิดผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปก็ ผมก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวสำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ มีข้อเสนอแนะหรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่อ่านและตอบประเด็นให้นะครับ เดี๋ยวส่วนในเรื่องของนาข้าวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันจะเกิดดีหรือไม่ดียังไง เดี๋ยวมันจะติดแล้งหรือว่าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ